คุณโอเค พวกของการสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับช่อง hana piggy thai ทุกคน ตอนนี้มีอัปเดตของแบบนี้แล้วว่าจะฟัง ซึ่งเป็นอัปเดตของน้ำแข็งในธีมน้ำแข็ง ตอนในเกมไอเนี่ย
ตอนเช้าลุกเลยมาให้ยายเรียกรู้ป่ะเนี่ย
ครับ ครับ
ยายเรียกตั้งนาน
ครับ ก็จะโดนแมวทับไหมยาย
ได้ยินนะป่ะ
ได้ยินอยู่แต่โดนแมวทับไง ตัวสีทุกคนเนอะ โอเคเข้าเรื่องโอเค เหมือนมีเขามาใหม่เป็นเดอะอินเทอร์เน็ตเพียที่เป็นอีกด้านหนึ่ง หรือเปล่าวะ คือกูไม่รู้อัปเดตเลย แต่ผมเห็นหน้าหมกเหมือนเป็นนุ่ม หมอนั่นอยู่ ใช่ไหม เราจะว่าไปหมอนั่นมาจากไหนวะ วิโนวิลเลียมวิโน ล็อกกี้ล็อกกี้สองเวอร์ชันอ๋อ ล็อกกี้ ล็อกกี้มาคัส พีเล็ก สีนี่มันดูแบบแปลกๆ โกตี้ โกตี้นี่ไง โทรหาตั้งนานสัตว์ ไม่ต้องเลยเซเนซัพเพียนะทุกคน ชื่อ The Insane Sapphire ป่ะ ใช่ถูกแล้ว ผมจะเรียกว่า The Insane Sapphire เพราะว่ามันก็มีคนเรียกแบบเนี้ย คือเพื่อ ใช่จับช่างแม่งเหอะแต่ก็ เดี๋ยวเราสำรวจแบบกันซึ่งมันก็ไม่มีสับแบบมาใหม่เนาะ ไม่มีกระสกินมาเพิ่มใช่ไหม ถ้ามีโกตี้นะคืออยากใช้โกตี้อะ แต่ไม่มีโกตี้เนี่ยสิใจ มีสกินเพิ่มปะตรงนี้ คือไม่ได้อัปเดตสกินมาหลายวันนะไอ้อะไร อ๋อ ไอ้เดี๋ยวไอ้อีตัวน่ะ
แม่เรียกเสียงนี้
อ๋อ
เฮ้ย
ตกใจหมด ไอ้ตัวนี้ผมเคยใส่แล้วมันมีแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าไหม
ต้องร้องเพลงแม่
ถ้าสังเกตตัวละครดีๆมันจะเป็นของตัวละครวันคริสต์มาสเลยเนาะ ซึ่ง แต่เขาบอกว่ามันใกล้วันคริสต์มาสแน่ใจนะเท่าไหร่ แม่ไม่เห็นธันวานะคะหรอ แม่งยังไม่ถึงธันวาไม่เอาแล้วอ่ะ
ต้องร้องเพลงตะก้านหน่อยที่คน
สุดยอดอ่ะเรื่องคือ อยากให้มีอะไรก็แบบโอ๊ย โอเคอัปเดตอ่ะคืออัปเดตครั้งล่าสุดก็คือนี่ ไอ้เดี๋ยวมีตัวเป็น แต่หน้าของดูก่อนมีใครอัปเดตอะไรบ้างไหม ถ้าบอกน้องๆกันนะ โอเค ก็มีตัวอัปเดตบ้างเนาะ อย่างจอร์จซิตี้โทนี่ ซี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  ซี ซีใส่เสื้อสีชมพู ซูซี่ใส่เสื้อสีม่วงใช่ปะ แม่งมึนนะ มึนจริง มีคนบอกว่าแยกไม่ออกว่าคนไหนพูดได้คนไหนพูดไม่ได้ โกงเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่รู้นะเดี๋ยวซีกับซีอ่ะ ไอตัวเมื่อกี้ คือซีปะ กูเลยชื่ออะไร นี่โอเค ก็จะสีอะไรผมเรียกสี นี่อัปเดตโอเค อัปเดตของมันไม่โดยตรง โอเค ก็มีตัวนี้ที่อัปเดตไปเนาะ แต่ตัวอื่นไม่ค่อยอัปเดตแบบจะอัปเดต โอเคมีน้ำแข็งปกคลุมเนาะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ สงสัยอย่างคือทำไมถ้าเหลือใกล้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ไปหรอก แค่ว่าพอมา พยายามไม่ตัวไหม้เลย แค่ตัวไหม้คีก็ โถเจอเนี่ย คือโถเจอแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้อะทุกคนเอาจริง โอเคพวกคุณ เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนของแต่ระเบียบใหม่ปะ ของการเรียกว่า อ๋อพี่มันอยู่ใกล้ไม่อยู่ใกล้ขนาดนี้นี่ หรือมันมีต้นไม้มาขวางมันเลยเหมือนอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ไปปะ ก็อีกอย่างเนาะ อะไรอะ ขออีกเรียน มีขัง โอเค หิมะไม่ทำอะไรเลย จริง มีตัวที่อัปเดตมามีเลยเลซัมเทีย แล้วก็ตัวเลยแล้วก็มีพวกนี้ไอ้พวกนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ ตัวกรรมอะไรวะ ไอ้ตัวนี้บอกนี่เพนนี น่าจะเพนมั้ง ถ้าเป็นเพนนีมัน เพนนีไม่ตัวดำขนาดนี้ มันจะมาตัวดำเฉพาะที่มันเป็นตัวซาโดอ่ะ ซาโดเพนนีเขาเรียกว่าซาโดเพนนี โอเคแล้วก็
แล้วก็พลังเสียงก็เยอะมากขึ้น ก็ทำได้ดีมากๆนะครับ
โอเค แล้วก็
แต่ก็อยากให้แก้
ทุกคนก็แบบโอเคได้แล้วล่ะโอเค
มีแค่เล็กๆแค่นั้นเองที่
เดี๋ยว มีคนบอกว่า มีคนสงสัยว่าไอ้ตัวเดอะ เฟนนี่มันเป็น มันคือมิสเตอร์ซิชี่จริงไหมผมจะบอกตรงๆนะว่ามันไม่ใช่มิสเตอร์ซิชี่แต่มันเป็นเพื่อนของมิสเตอร์ซิชี่อีกทีนึง ซึ่งมิสเตอร์ซิชี่ชอบมอบหน้า ให้หมอนั่นไปแล้วเรียบร้อยโอเค เยี่ยม เรื่องคร่าวๆประมาณเนี้ย เมื่อพอผมไปเปิดทีไรนี่ชิบหายไว้ว่าทุกครั้งอะ คือวิ่งอย่างไวอะต้องเข้าใจ จริงจังนะ โอเคมันคงไม่มีกับดักอะไรเพิ่มไหมมีดักอะไรเพิ่มไหม ถ้ามีกับดักอะไรเพิ่มผมซื้อนะ ผมก็จะซื้อนะเพราะว่าอยากลองดูไง โอเคไม่อยากกับดักราคาแพงผมเนี่ย เดี๋ยวเอากระดับ เราบอกว่าใช้กว่าสัตว์ ยังไม่เคยใช้กับใครสักคนเลยจริงๆนอกจากน้อง FC คนนึง
นี่ตอนเช้าไม่ต้องหุงข้าวหรอก
เอาทุกรอบ แต่แล้ววันเนี่ยนะวันนี้ไม่ได้เป็นสีส้มหรือไม่ก็สีแดงใช่ไหม เพราะว่านั้นมันเป็นอะไรของธีมฮาโลวีนอันนี้เป็นธีมแบบหิมะก็คือวันคริสต์มาสโดยตรง ธีมหิมะทุกคน มันก็จะสีฟ้าสวยนะ เออแบบสวยขึ้นอ่ะ เออดูดี ก็ชอบนะดูมีความแบบ ด้วยความที่มันมีตัวคามุฟูเยอะใช่ไหม ตัวคามุฟูมันจะเยอะหน่อยนะคน พูดจริงเลย คือเพราะว่าเซนเตอร์พิเศษมันเยอะมากกว่าเซนเตอร์ปกติแล้ว
เนี่ยมันเอาไอ้นั่นใส่มาเงี้ยทิ้งแม่งนี้
ใช่ ใช่โอเค
เดี๋ยวพ่อทิ้งมา
เหม็นเขียวอะดิ
ก็มีแค่นี้กันนะโอเคเอาเรียกอะไรมากๆเนาะแต่ผมก็พยายามพูดให้มันละเอียดและยาวมากกว่าเดิมอีกเพื่อ
เนี่ยไว้ บูไว้
ก็คุณเอาเรื่องเนาะโอเค ก็ทุกคนก็แบบอะไรได้ต่อได้เอาอะไรไม่เอาเลย โอเคก็เราก็นี่ไป เราเก็บกระดูกมาดีกว่าเดี๋ยว คือกระดูกอีล็อกกี้เหมือนผมใกล้จะหมดละ เดี๋ยวผมเก็บสำรองไว้ก่อน
จะไว้ผัดเต้าหู้ดีกว่า
จะหมดได้ไม่ต้องมาลำบากขี้เกียจ
จะซื้อเต้าหู้มาไว้ผัด
น่าเสียดายที่ตอนนี้เราจะไม่สามารถที่จะเก็บตังแบบ ฟักทองได้เนาะจากฟักทองเนาะมันคือดีอ่ะ ก็นะแต่ก็ความตังได้แหละ ก็ความตังในสำรวจแม่ เออ เนี่ยโอเค แต่เราใช้แบบนี้เฉพาะตอนที่เราต้องทดลองอะไรบางอย่างเนาะ เดี๋ยวผมก็ทดลองกัดไอ้เนี่ยเก็บเพจกับน้องกันนะ
เพื่อนมันฟังรู้เรื่องไหม
เหมือนน้องน่าจะไม่ได้เลยมั้ง ก็น้องไม่ได้เนาะโอเคแล้วก็ แม่ไหม คือมันไม่ได้ ละเอียดเนาะ เราก็จะไปเรื่อย จริงๆไอ้ทากี้มีโดนเนาะอ๋อแท็กกี้สองเวอร์ชัน เริ่มเยอะ เอาถ้างั้นจบแค่นี้กันนะ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย